ถ้าผมจะเล่าเรื่องพระรูปหนึ่ง ที่ไม่ได้ออกตามหาชื่อเสียง แต่ใช้ทั้งชีวิตออกตามหาความสงบของใจ พระรูปหนึ่งที่ยิ่งหนีชื่อเสียง กลับยิ่งกลายเป็นที่พึ่งของผู้คนทั้งประเทศ ท่านคือหลวงปู่แหวนสุจิณโณ หลวงปู่แหวนเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ช่วงที่ภาคเหนือยังเป็นป่าลึก บ้านเมืองไม่มีถนน ไม่มีไฟฟ้า มีแต่ภูเขา หมอก และชีวิตที่ต้องอดทนกับความลำบาก แม่ของท่านอยากให้ลูกชายได้มีที่ยึดเหนี่ยวทางใจ จึงให้เด็กชายแหวนบวชตั้งแต่อายุยังน้อยมาก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตพระที่ยาวนานเกือบหนึ่งศตวรรษ เด็กชายตัวเล็กๆในผ้าเหลืองผืนบางเริ่มฝึกสวดมนต์ตั้งแต่ตีสี่ เริ่มนั่งสมาธิโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสงบคืออะไร เริ่มฝึกวินัยแบบพระป่าโบราณที่เคร่งที่สุด แต่ความเคร่งนี้เองค่อยๆกลายเป็นเส้นทางที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของท่าน เมื่ออุปสมบทเต็มตัวท่านเลือกเส้นทางที่ยากที่สุด พระป่ากรรมฐานสายธรรมยุทธ์ เส้นทางที่ต้องละบ้าน ละของรัก ละความสะดวกสบาย และมุ่งไปสู่สิ่งเดียว ใจที่แท้จริง การได้พบหลวงปู่มั่นภูริทัตโตคือจุดเปลี่ยนสำคัญของท่าน คำสอนสั้นๆของหลวงปู่มั่น ฝังอยู่ในใจของหลวงปู่แหวนไปตลอดชีวิต ให้ดูที่ใจแล้วจะเห็นทุกอย่างเกิดและดับตรงนี้ หลังจากนั้นชีวิตของหลวงปู่แหวนคือการเดิน เดินเข้าไปในป่าที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า เดินผ่านเขาที่สูงจนหมอกบดบังปลายทาง เดินจนรองเท้าขาด เดินจนเท้าแตก เดินจนไม่เหลืออะไรนอกจากใจที่มั่นคงที่สุด กลางป่าท่านฉันอะไรก็ตามที่หาได้ บางวันเป็นผลไม้เล็กๆ บางวันเป็นน้ำจากลำธาร บางคืนต้องนอนใต้ผนังหิน บางคืนต้องนอนกับเสียงสัตว์ป่าที่เดินวนรอบกลด แต่ทุกคืนท่านภาวนาด้วยใจเดิม ใจที่ไม่เคยต้องการสิ่งใดจากโลกใบนี้ และในป่าลึกนี่เอง เรื่องเล่าเกี่ยวกับท่านเริ่มเกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือ หลวงปู่แหวนไม่เคยหวั่นไหวต่อสิ่งใดเลย พายุทั้งคืนท่านยังนิ่ง เสียงสัตว์ป่าหนักแค่ไหน ท่านยังหลับตาต่อ ไม่ใช่เพราะท่านไม่กลัว แต่เพราะท่านรู้แล้วว่า ความกลัวอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ป่า หลายสิบปีผ่านไปท่านจึงมาพำนักที่วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ เป็นช่วงที่บ้านเมืองมีความวุ่นวาย ผู้คนเหนื่อยล้าจากชีวิต แต่เมื่อใครสักคนเดินขึ้นดอย แล้วเห็นหลวงปู่แหวนนั่งนิ่ง เหมือนสายน้ำในฤดูหนาว เขารู้ทันทีว่าความสงบมีอยู่จริง หลวงปู่แหวนพูดน้อยมาก แต่ทุกคำของท่านชัดลึกจนไม่ต้องตีความ ธรรมะอยู่ที่ใจ ใจอยู่ตรงไหน ธรรมะอยู่ตรงนั้น ความคิดมันแค่วิ่งผ่าน อย่าไปตามมัน นี่คือธรรมะที่ไม่ต้องใช้ภาษาเยอะ ไม่ต้องใช้ตำรา แต่เข้าใจได้ทันทีด้วยชีวิตจริง และหนึ่งในภาพที่ประเทศนี้ไม่มีวันลืม คือวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จไปกราบท่านถึงดอยแม่ปั๋ง พระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน